เวลาที่ประเทศเรามีปัญหาก็เหมือนรถที่เสียอยู่แล้วก็มีคนช่วยอยู่แค่เนี่้แล้วคนส่วนใหญ่ทำอะไรกันอยู่ยยครับครับและถ้าคนที่ช่วยอยู่อ่อนแรงลงลนะ่ะอยากรู้ไหมพวกเราจะทำยังไง คงลืมไปว่ามีอยู่แค่ในนิทานสุดท้ายก็โทษกันในขณะที่เรากำลังถอยหลังและบอบช้ำไปเรื่อยๆถึงเวลาใรือยังที่พวกเราจะรู้จัก